โอเคก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปในวันนี้ก็มาอยู่กับ เอ่อ ช่องโอ๊ตZT นะโอ๊ตZT ใช่ ก็ คือผมได้เดินทางมาที่ไหนสักแห่งนะครับผมอ่ะ ซึ่งผมว่าผมจะเดินไปข้างหน้านี้ โอเคนะครับผมอ่ะ ซึ่งผมมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน เอ่อทำไมมันคุ้นๆก็ไม่รู้นะแต่ก็ อืม เอ๊ะ อะไรอ่ะ ใครมัน มา ให้ประตูอะไรใครมันทำอะไรอ่ะ ร้านค้า ร้านค้า เออสวัสดีครับเออ อันนี้น่าจะเป็นร้านค้าแหละ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นพ่อค้าเออ อาจจะเป็นพ่อค้าไม่ค้า มีอะไรขายมั่งนะ ว่าแต่จะมีใครมาซื้อเลยเนี่ยโอ้โห ไม่มีใครผ่านไปผ่านมาหรอกมั้ง เออ เอ๊ะ รู้สึกว่าจะมีชั้นสองด้วยนี่ใช่ไหม เออชั้นสองนี่คือผมขึ้นไปได้ไหมเนี่ย อ๋อขึ้นไปได้เลย เสียไปได้วะ อ่า น่าจะ อ๋อ ของเอาไว้ขายเลย อืม อืม ว่าแต่ จะว่าไปวันนี้มีถ่ายคลิปอะไรวะเนี่ย อืม เอ่อ รู้สึกว่านี่มันไม่ค่อยคุ้นเคยนะ มันไม่ใช่โลกของเราเลยซ้ำไป อ๋อคิดออกแล้วเราว่าเราจะเล่น Roblox แฮะคลิปพิเศษ ใช่ เฮ้ย บ้านอะไรอ่ะ แต่ก่อนอื่นดูนี่ก่อน อืม ร้านอะไรอ่ะร้านขายขนมปัง โอ้ อืม ฮึบฮึบถามคนแถวนี้ดีกว่าว่า คน น่าจะแบบ มีคนอยู่ในบ้านเลย บ้านโดนิด ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ อ่าใครวะเนี่ย ไอ้หัวแดงนี่ใครอ่ะเข้ามาเลยครับ ครับผม คาฟู ครับผม อะไรได้เวลาฮีโร่ กดติดตามให้ถึงกดติดตามให้ช่อง โอ๊ตZT ด้วย ต้องเก็บเป็นโอ๊ตZT นะเนี่ยครับนะ ไปแล้วทุกคน มีการเปลี่ยนให้เขาด้วยเออ โอ๊ต ZT ให้ถึง หนึ่งพัน ซับ ด้วยนะครับ อืมแค่นี้ อืมโอเค อ่าลุง ชื่ออะไรครับ แล้วลุงอยู่กับใครครับลุงอยู่คนเดียวเหรอครับเอ่อแล้ว แล้วบ้านหลังแล้วลุงรู้ไหมว่าเอ่อ ยังไงอะ ลุงรู้ไหมว่าผมจะกลับโลกเดิมยังไงผมจะอันนี้ยังไงอะ โอ้โห ให้ลุงตอบคำถามอะไรก่อนเนี่ย โอเคเอาใหม่นะครับอ่า แป๊บนึงนะทุกคน Action เพื่อ เออนั่นแหละอ่าลุงชื่ออะไรเหรอครับอ๋อลุงชื่อโดนิททำไมเหรอ ลุงอายุเท่าไหร่อ๋อ ไม่รู้ดิ ลุงอายุประมาณไม่ประมาณหรอกลุงอายุเอ่อ หกสิบปี อ๋อครับแล้วลุงอยู่บ้านคนเดียวเหรอครับเปล่าหรอกลุงอยู่กับหลานเอ้าแล้วหลานลุงอยู่ไหนอยู่ในใจทุย ฮะ เอาดีๆครับลุงอ่าหลานลุงไป ไหนก็ไม่รู้ ครับ อ่าสีคุ้นๆนี่มันสีเฮ้ย ฝั่งหนึ่ง เขียวเหลืองแล้วก็จะมีสีเทามาตัดหรือมีเหล็กมาตัดแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสี นี่มัน ไซโคลนโจ๊กเกอร์คาเมนไรเดอร์ดับเบิลเอาละ นับความผิดขอตัวเองไว้ซะ ว้าวบ้านลุงนี่คือสวยมากเลยนะครับผม อยู่แล้ว สิ่งลุงชอบเปลี่ยนนะ เอ่อ อะไรวะเนี่ยใครมันเอารางรถไฟใครเอามันเอารถไฟตกไว้ตรงนี้ น่าจะเป็นอ๋อเอาไว้สำหรับนั่งเล่น เออเขาจะทำ เฮ้ย ไอ้สีเหมือนฉันเลยเฮ้ยสีมันเน่า มันเราใน skin ก่อน หรือเปล่าใช่ ก็จะเป็น skin ก็ skin เก่านั่นแหละถ้าใครจำได้ก็นั่นแหละหรือไม่ก็ย้อนไปดู คลิปช่วงแรกๆยกเว้นไอ เออว่ะเอาชีวิตเราเป็นเทนยังอยู่ไหมวะช่างแม่ง เอออันนี้ก็จะเป็นมุมเอาไว้นอนหืม กลิ่นที่นอนนี่คือเหม็นมากซักมั่งไหมเนี่ยหรือว่าคนไม่อาบน้ำก็ไม่รู้ เออ ว่าแต่เราจะกลับโลกเดิมยังไงเนี่ย อืม สีดำม่วง น่าจะมีความหมายหรือว่าชอบแบบฝั่งโจ๊กเกอร์นะ อืม อันนี้ก็โอ้โหรู้สึกว่าฉากนี้ไม่ค่อยมา อะไรคือไม่ค่อยมา เรายังไม่เคยมาด้วยซ้ำช่างมัน อ่า สะพานตรงนี้ อืม เออไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวมาสปอย โอเค เดี๋ยวสักวันเราคงจะต้องกลับโลกเดิมได้แหละอุ๊ย มันหลุมอะไรเนี่ย ว้าว ไหนลงเข้าไปดูดิอึบอึบอึบ อึบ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 โอ้ทุกคนโอ้โหเฮ้ย นี่มัน เออ นี่มันโลก เอาชีวิตรอดอุลตร้าแมนทิกเกอร์นี่นะ ว้าว โอ้ แล้วว่าแต่เมื่อกี้เรา ไปอยู่ที่ไหนมา โอเคก็ขอเอ้ย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ ยังไม่จบนะครับผมก็จบนั่นแหละแต่ว่า อันนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนั่นแหละ ก็ หลังจากที่หลังจากที่ลงคลิปนี้เสร็จก็ จะมีคลิปอื่นตามมาด้วยนะก็คือวันนี้ได้ลงสองคลิปเลยแต่วิดีโอ short นะหรือก็คือวิดีโอสั้นอ่ะผมไม่แน่ใจนะว่าจะได้ลงหรือเปล่า ไปแล้วล่ะ บาย